สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรดวงความรัก ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรก เป็นไพ่แห่งการที่มีการแอบสืบแอบส่องกันมาก็ได้นะ มีพลังงานความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ การที่มีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่สองไม้เท้าการวางแบบแผน การวางเป้าหมายให้กับตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่วางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งสายน้ำ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเอง คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ตัวเอง ถ้วยก็คือหัวใจ หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าในความรู้สึกของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอ โชคชะตาเปลี่ยนสิ่งดีๆ โชคดีกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรเหมือนโชคชะตาวันเวลาที่คุณอยู่ในวันเวลาและห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ความไม่แน่นอนหรือกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยพยายามประคับประคองในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์คนที่เป็นพลังงานของไพ่ The Empress เนี่ยเหมือนคุณกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเองมีความหวังความฝัน คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่ห่วงใยดูแลและเอาใจใส่กับคนที่คุณรักนะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานความฝันความหวัง ฝันในสิ่งที่ตั้งใจของคุณเนี่ยการลงมือทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจมีการที่คุณอาจจะมีสิ่งสิ่งใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นไพ่ของความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวคุณเอง มีการที่คุณเป็นความมีผู้นำเป็นความมีผู้เป็นผู้นำในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของของ The Star ชาวกุมลัคนากุม เป็นไพ่ของแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะ มีไพ่ของความรู้สึกที่เทกับปัญหา ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังลงสายน้ำไปแล้วนะมีพลังงานการที่มีความมั่นคงในเรื่องการงานหรือในอนาคตการสร้างอนาคตการสร้างรากฐานให้กับตัวของคุณเองนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เหมือนมีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์พูดคุยถึงเรื่องอนาคตซึ่งกันและกันก็ได้นะมีพลังงานของคนที่ห่างกันหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางมีไพ่ของการที่การเดินหน้าของคุณทุกเส้นทางเดินมีทั้งอุปสรรคมีทั้งขวากหนามแต่คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณเองชาวธาตุดินถ้ามีพลังงานของการเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะมีการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่รักแท้ในความรู้สึกการพบเจอกับคนที่เข้ามาในห้วงความรักการดูแลการเอาใจใส่การทนุถนอมแห่งความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่เส้นทาง เส้นทางต่างๆเนี่ยมีความรู้สึกที่มันอาจจะมีพลังงานของหลายเส้นทางที่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองมีพลังงานการที่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจและเลือกทางเดินที่เหมาะสมในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่พิมพ์โทนะเป็นไพ่ของความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการที่การเริ่มต้นหรือการอย่างรู้ถึงเรื่องอนาคตของคุณในสิ่งที่คุณวางแบบแผนในสิ่งที่คุณวางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองมีการกำเนิดในตัวของคุณเองการถือกำเนิดใหม่แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองการเห็นความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบนะครับดวงความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเหมือนวันเวลานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันแห่งการเรียนรู้แห่งการเริ่มต้นด้วยกันมีคนที่แอบสืบแอบส่องอยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะอาจที่มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords เนี่ยคนคนนี้ที่เป็นคนที่มีความเข้มแข็งคนที่มีความเด็ดเดี่ยวหรือมีความเป็นผู้นำในตัวของเขาก็ได้นะเป็นพลังงานของการที่จะมีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปโอกาสที่คุณจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยคนคนนั้นต้องรู้จากคุณค่าในความรู้สึกในหัวใจของคุณคุณเป็นคนที่เหมือนเป็นโครงคนที่ ดูแลและห่วงใยหรือเป็นพลังงานของไพ่คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลและห่วงใยคุณหรือคอยเกื้อหนุนคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่ของ The Empress เนี่ยการดูแลและการเอาใจใส่ในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของการที่มีคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์อาจที่มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ขอดูไพ่พลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะครับ มี Queen of Wands นะ ราชินีแห่งไฟ คุณเป็นคนที่มีความมุมานะ คนที่ตั้งใจ คนที่มีเสน่ห์ในการทำงานของคุณก็ได้ เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณทำจริง คุณทุ่มเทให้กับทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเอง พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะดูแลกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอ การรอคอย ความทุ่มเท ความเอาใจใส่ มีโอกาสแห่งการเริ่มต้น การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของการที่ในตอนนี้โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ กำลังที่จะเข้ามานะ มีพลังงานของการที่มีปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ มีคนที่เอาปัญหาเข้ามาหรือความอึดอัดที่คุณอาจจะไม่กล้าที่จะบอกใครในความรู้สึกลึกๆของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เดทจบเลิกราพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณไปจบกับใครมากับอดีตที่ผ่านมา เป็นไพ่แห่งการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้น ทุกเส้นทางเดินได้มีทั้งความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวัง ความพลัดพรากในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณนะอาจที่เป็นการที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นปล่อยกับความรู้สึกที่มันทุกข์เศร้าเสียใจไปในสิ่งที่คุณวางไว้ในวันข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองกับเขาในอดีตที่ผ่านมาน่ามีพลังงานของไพ่ Knight of Pentacles นะครับ เป็นลา เป็นอัศวินถือเหรียญนะ เป็นความนิ่งของคุณในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา คุณมีประสบการณ์กับการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมาแล้วในความรู้สึกเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้น เป็นฝ่ายคุณที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน คุณได้ทำในสิ่งที่คุณทำดีที่สุดแล้วในกับสิ่งที่ผ่านมา ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว หรือคุณกับเขาอาจจะเคยคุยถึงเรื่องอนาคต ครอบครัวด้วยกันนะ ความอบอุ่น ความเติมเต็ม หรือมีคนอดีตที่ผ่านมา เสียดายกับวันเวลาที่คุณกับเขาอาจจะเป็นโชคชะตาวันเวลาที่มันคงย้อนกลับไปในอดีตไม่ได้ มีคนที่อยากกลับเข้ามาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่หึงหวงหรือมีพลังงานของไพ่ความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่จริงจัง หรือความไม่ซื่อสัตย์ก็ได้นะ หรือเป็นพลังงานของไพ่ความเป็นไพ่ของกิเลสนะครับ ความรักความโลภความโกรธความหลง ความพันธนาการในความรู้สึกมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันกงล้อแห่งวันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปในตอนนี้เหมือนการที่เหมือนเหมือนมีพลังงานของการที่มีกงล้อแห่งวันเวลาโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Hierophant ในวันที่เขาไม่มีคุณในวันที่เขาอาจจะหลงไปกับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาความไม่จริงใจหรือความไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ตื่นรู้มีคนที่คิดได้ในวันเวลาที่มันสายไปหรือเปล่านะในวันที่คุณดูแลตัวเองได้ในวันที่เราเศร้าเราเสียใจเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่า ในสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับเขาในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาก็ได้นะ มีไพ่แห่งการเดินหน้าในตอนเนี้ยคุณจะไม่หันหลังไปมองย้อนกับอดีตที่ผ่านมา ทุกเส้นทางเดินมีการที่คุณเริ่มต้นโอกาสดีๆให้กับตัวของคุณเอง การกลับมากอดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา การดูแลตัวเองในตอนนี้ก็ได้ หรือมีคนที่ยังหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ที่มีกับคุณอยู่ก็ได้นะ หรือคนอดีตที่ผ่านมาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยสร้างอนาคต เคยมี อนาคตร่วมกัน เคยมีความมั่นคงทางด้านการเงินก็ได้นะ มีการที่ในตอนนี้เหมือนการปิดกั้นหรือการบล็อก หรือการมีกำแพง หรือการปิดกั้นการติดต่อการสื่อสารเป็นฝ่ายเขาที่อาจที่จะลังเลในความในกับสิ่งที่ผ่านมาว่าจะกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า ในตอนนี้มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords ในตัวของคุณเอง คุณไม่อยากที่จะไปเสียใจอีก ไม่อยากที่จะผิดหวังกับการกระทำของใครสักคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในความรู้สึกของคุณนะครับ อขอดูพลังงานของไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันความรักในตอนนี้เป็นยังไงนะครับ มีไพ่แห่งการที่อาจจะมีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นคนที่เกื้อกูล เป็นคนที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันในช่วงนี้ก็ได้นะสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับใครบางคนสำหรับบางท่านอาจจะยังมีความผิดหวังหรือความเสียใจหรือยังรอคอยกับความรักกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของคุณอยากจะ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา กับความทุกข์เหมือนเราเป็นคนที่พยายามทำเพื่อเขาห่วงใยเขาดูแลเขาเท่าไหร่ แต่เขาไม่เคยสนใจไม่เคยหันกลับมาดูเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราก็ได้นะ หรือเป็นคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่มีสามดาบเนี่ยคือความที่มีการตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามหรือความรักความสัมพันธ์ที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นพลังงานของการที่ในตอนนี้มีโอกาสใหม่ๆที่คุณจะเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเอง เป็นการกำหนดเส้นทางด้วยตัวของคุณเอง King of Wands นะครับ ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานของไพ่ความขยัน หรือในช่วงนี้อาจจะเป็นการที่คุณโฟกัสถึงเรื่องงาน ความรับผิดชอบในตัวของคุณเอง มีความทุ่มเท หรือไปเป็นการที่คุณอาจจะมีการพบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณ หรือเพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มารู้จักกันก็ได้นะ มีไพ่ของ Queen of Swords นะครับ เป็นพลังงานของไพ่แห่งการที่คุณอาจจะเคยผ่านปัญหากับเรื่องราว กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามทำเพื่อใครสักคน แต่ตอนเนี้ยคุณจะดูถึงความพยายามของใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะดูแลกัน พร้อมที่จะห่วงใยกันนะครับ The Temperance นะการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงชาวธนูลัคนาธนูเป็นพลังงานของไพ่การเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักที่ผูกพันซึ่งกันและกันมีการพบเจอมีการที่มาสานสัมพันธ์หรือการที่คุณกับเขาได้มาผูกพันซึ่งกันและกันการเรียนรู้ The World เป็นพลังงานของไพ่ Major ไปสุดท้ายประสบการณ์ที่มีคนที่เข้ามาเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันการเติบโตไปด้วยกันการก้าวผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปด้วยกันก็ได้นะมีพลังงานการที่ห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างหรือมีพลังงานการที่มีห้าดาบเนี่ยมีคนที่เคยทำให้คุณเสียใจหรือเป็นคนที่เคยมีอีโก้หรือมีฟอร์มเยอะฟอร์มมากเป็นฝ่ายเขาอยากที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับเข้ามาคืนดีกับคุณในช่วงนี้มีการที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่เสียดายในในสิ่งที่เขาแอบสืบส่องในตอนนี้ของคุณคุณมีหน้าที่การงานที่ดีคุณมีความเติบโตทางด้านตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา ในความรักเนี้ยคือการที่ชัดเจนซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยเป็นการที่เหมือนอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใดถ้าคุณชัดเจนกับความรู้สึกของตัวของคุณเองมีคนที่จะกลับเข้ามาชัดเจน The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือมีพลังงานของไพ่ในคำอธิษฐานขอพรของคุณการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่ของการที่เหมือนวันเวลาที่ดีๆที่คุณกับเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจมีการเคลียร์ใจมีคนที่ตื่นรู้หรือมีสติอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้เหมือนการที่คุณกับเขาได้มาปรับความเข้าใจได้มาพูดคุยกันหรือในในตอนนี้เหมือนคุณกับเขาอาจที่จะมีการที่นามามา มาดูแลและห่วงใยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในตอนนี้เหมือนคนที่จะให้โอกาสกับใครในตอนนี้คุณจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามานะครับเป็นไพ่ของห้าถ้วยความผิดหวังความเสียใจหรือคนเก่าๆที่เป็นฝ่ายที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจกับการกระทำ ที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของไพ่เดวิลนะความผูกมัดความผูกพันหรือมีข้อตกลงที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ในตัวคุณเองก็ได้คนคนนี้ที่เป็นพลังงานของไพ่ชาวมังกรลัคนามังกรเขาจะหึงหวงคุณหรือการที่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนจากเขาในความรู้สึกในตัวตนของเขาก็ได้นะความผูกพันต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับพร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะปกป้องกันและกันนะ The Hermit นะครับเป็นไพ่แห่งการที่มี คงเป็นการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ยเหมือนคุณนะจะกลับมาคิดทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของคุณว่ากับสิ่งที่คุณจะทำเพื่อใครหรือใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะมันต้องมีความพยายามและความที่ดูแลและความรักที่เป็นการเกื้อกูลเป็นการเกื้อหนุนเป็นกัลยาณมิตรคนที่คอยช่วยเหลือคนที่คอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับเป็นหรือมีพลังงานการที่อาจจะมีกัลยาณมิตรที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะเป็นคนที่เข้ามาเหมือนเอาใจใส่คุณนะเป็นคนที่เข้ามาให้คำปรึกษาหรือคนที่เข้ามาให้การดูแลและเอาใจใส่นะในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับ อขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับอขอเช็คพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคนที่เข้ามาในความรัก มี Queen of Pentacles นะคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกันก็ได้นะหรือเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะนิ่งในตัวของคุณเองคุณมีคนที่เป็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะเป็นไพ่ของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นหรือมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการที่มี The Tower การจับได้หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะครับเป็นคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ The Moon คนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้นะหรือการที่ The Moon เนี่ยมีพลังงานความคิดถึงความโหยหาซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของความที่มีคนที่เข้ามาเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันช่วยเหลือเอาใจใส่นะครับเป็นไพ่ของ Wheel of Fortune นะเหมือนกงล้อแห่งวันเวลานะการที่จะมีใครที่เข้ามาวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ว่าจะพร้อมที่จะดูแลห่วงใยกันหรือเปล่านะมีไพ่ของเจ็ดดาบช่วงนี้ที่ต้องน้องระวังพลังงานของไพ่เจ็ดดาบนี่คือการที่มีคนที่ทำอะไรลับหลังแต่คุณเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าใครที่เข้ามาไม่ดีคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มองคนคนที่เข้ามาได้นะครับเป็นพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับเป็นพลังงานของไพ่สามเหรียญนะมีพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าหรือเป็นคนที่เคยปิดกั้นหรือเป็นคนที่เคยบล็อกเคยมีกำแพงกันไปที่อยากติดต่อกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ King of Wands นะครับ ราชาถือไม้เท้านะเป็นไพ่ของคนที่มีความมีทัศนคติที่คล้ายๆกันมีความเข้าใจกันมีความที่เหมือนกับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะเออมีพลังงานของไพ่ควาสามดาบนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Sun คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาอยู่ด้วยแล้วมีความอบอุ่นหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจมาหรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโทษกับสิ่งที่เขาเป็นคนที่ทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบกันออกมาก็ได้นะหรือคนที่ไม่ได้จริงใจในวันที่เขา ในวันนี้มีคนที่คิดถึงนะคนที่มีอีโก้อยากลดอีโก้ กลับมาง้อคุณอีกครั้งหนึ่งนะเออในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่ยังคิดถึงกันอยู่ยังลืมกันไม่ได้เขาอยากบอกว่าเขาอาจจะเสียดายโอกาสและเสียดายวันเวลาดีๆที่ได้อยู่กับคุณนะครับอ่าของชาวธาตุดินนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่ ขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับอ่า ขอไพ่สรุปและแนะนำ ดวงความรักนะครับอ่าขอไพ่พลังงานของไพ่ The Empress คุณเป็นคนที่พร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะเป็นคนที่อาจจะมีคนที่เข้ามาเหมือนคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่ของสเตนความดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเป็นความที่เหมือนกับความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างดูแลกันต่างฝ่ายต่างเข้าใจถึงความรู้สึกซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของไพ่ควีนนะครับหรือเป็นการที่คุณอธิษฐาน ขอพรอะไรไว้หรือเปล่านะครับ เป็นความรักหรือการที่กลับมารักดูแลตัวเองก็ได้นะมีไพ่แห่งความพยายามหรือการวนกลับหรือการที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อในตอนนี้ในอนาคตของคุณอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่เดทนะมีพลังงานของไพ่การจบการรู้ถึงความพลัดพรากความผิดหวังในความในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณอาจจะปลดปล่อยกับความรู้สึกกับความเสียใจไปแล้วการเริ่มต้นใหม่มีพลังงานการแอบสืบแอบส่องความทุ่มเทการสร้างรากฐานการสร้างอนาคตให้กับตัวคุณเอง Queen of Pentacles โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่ ทำด้วยตัวของคุณเองนะความอบอุ่นความเติมเต็มคุณเป็นคนที่ห่วงใยคนที่อยู่ในครอบครัวหรือคนที่คุณดูแลอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของความทุ่มเทความพยายามการแบกกับภาระกับความรับผิดชอบหรือความทุ่มเทในเรื่องการงานในตอนนี้มีความรู้สึกที่อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่กำลังที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวของคุณเองอยู่นะในเป้าหมายของคุณในเส้นทางเดินของคุณในตอนนี้เป็นพลังงานการที่เราอาจจะกลับมานิ่งดูถึงสถานการณ์ของคนที่เข้ามาเหมือนเป็นพลังงานของไพ่เดอะสตาร์เนี่ยเป็นไพ่ของจักรวาลหรือการที่เราเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของเราเองอยู่แล้วนะอาจจะเป็นการที่มีคนที่เข้ามาเหมือนสร้างอนาคตการเรียนรู้ความทุ่มเทด้วยกันนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกนะเออมีพลังงานของไพ่สิบเหรียญความมั่นคงเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณหรือมีพลังงานการที่มีคนที่ คุณคบอยู่อาจจะพาไปพบกับคน กับญาติผู้ใหญ่ของเขาด้วยก็ได้นะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ